เด็กชายคนนี้อยากมีธุรกิจของตัวเอง เขาได้เปิดกิจการ ห้องน้ำเคลื่อนที่ เฮ้ย ห้องน้ำเคลื่อนที่มันต้องมีรถนี่หว่า ห้องน้ำบ้านแล้วกัน เด็กชายคนนี้จะไปรอดหรือไม่รอด ช่วยกันกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปดูคลิปกันสำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ เอ เอฟ เค ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด D A E N G G น้องๆ ก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสลับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับแมพ My Toilet นะครับ เป็นแมพกิจการโถส้วมนั่นเองนะ แล้ววันนี้พี่ก็เปิดร้านโถส้วมเป็นวันแรกนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะ ใครขี้ไปตรงนี้เนี่ย โอ้โห ห้องน้ำก็มี เริ่มงานวันแรกก็เต็มระบบกันเลยเหรอวะเนี่ยลูกค้า แล้วทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำกันวะ ห้องน้ำก็มีใกล้ๆนะ แต่เขาไม่เข้ากัน โอ้โห เงินติดตัวเรามีแค่สองบาทเท่านั้นเองทุกคน แล้วแบบนี้เราหาเงินได้ยังไงเนี่ย ฝากน้องๆกดติดตามกดไลค์ให้พี่ทีนะครับ เพื่อพี่จะได้เงินสีเขียวเพิ่มขึ้น เอ้ย แล้วเพิ่มจริง โอ้โห มีโค้ดเยอะอะดูดิ ต้องขอบคุณน้องๆนะ อยากรู้สิว่าพี่ทำยังไง นี่เลยโค้ด และพี่ก็ทำการซื้อโถส้วมเพิ่มนั่นเองนะ วิธีหาเงินลูกค้าต้องมาใช้บริการโถส้วมเรานั่นเอง ถึงจะได้มีเงินต่อยอดธุรกิจเราต่อไป เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมห้องน้ำเราเหม็นๆวะเนี่ย มีสีเขียวสกปรกมาก โอ้โห ใครเข้าวะเนี่ยระเบิดห้องน้ำเต็มเลย ทีนี้เราไม่มีพนักงานเราก็ต้องทำเองนะทุกคน สิ่งที่ต้องระวังก็คือห้องน้ำห้ามสกปรกเกินไป เพราะลูกค้าจะไม่เข้าเรานั่นเองนะเหมือน quest เราจะผ่านแล้วทางขวามือให้น้องๆดูนะครับ แล้วก็กดคลิกไป สิ่งที่เราจะได้ก็คือเหมือนขยายพื้นที่แล้วก็ได้เงินนะครับเวลถัดไปเหมือนจะได้พนักงานนะ แล้วก็ขยายพื้นที่ร้าน แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมลูกศรชี้ไปข้างหน้าร้าน เดี๋ยวพี่ขอดูก่อน อ๋อ เหมือนขยายร้านนะถ้าเรากดซื้อเรียบร้อย ขยายร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ร้านเราก็จะใหญ่ขึ้น แล้วพี่ได้ไปเดินเล่นกลางสวน เห็นซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็ไปซื้อพนักงานสิครับรออะไร เพราะเราขี้เกียจแล้ว พี่ได้ทำการซื้อพนักงานระดับหนึ่งมา ได้พนักงานถู ทีนี้ก็ทำการกลับบ้านแล้วก็เปิดกระเป๋า และพี่ก็ติดตั้งพนักงานถู เพราะมันใส่ได้แค่หนึ่งคน ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็แค่รอเวลาให้อัพบ้าน ทีนี้เราก็อัพบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่พนักงานเพิ่มได้อีกแล้ว ขยายร้านได้อีกด้วย ทีนี้ลูกค้าก็จะมาบ้านเราเยอะขึ้น พี่ก็ทำการซื้อโถส้วมเพิ่มขึ้น ขยายร้านให้มันสวยขึ้น แล้วก็เยอะขึ้น เพื่อลูกค้าเราจะได้ใช้บริการ ทีนี้พี่ก็เห็นพนักงานหลับพี่ก็เลยทำการสะกิดไปนิดนึงเหมือนลูกค้าจะแน่นขึ้นโถส้วมก๊อกน้ำเริ่มพังกันแล้วช่างประปาเรามีน้อยมากครั้งนี้พี่คิดว่าเราต้องมาหาสุ่มช่างประปาเพิ่มทีนี้เราก็ทำการสุ่มหาช่างประปาเรียบร้อยได้มาเลยไม้เดียวพอทีนี้เราก็เข้ามาร้านโอ้โหพนักงานแอบหลับเยอะมากพี่ก็ทำการอัพเวลนั่นเองขยายร้านเพิ่มขึ้นเอกเอกเอกวันที่สองร้านพี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วทีนี้เราก็รอเก็บตังค์อย่างเดียวพนักงานเรามีครบทุกอย่างจนกระทั่งพนักงานแอบอู้พี่ต้องไปซ่อมเองทีนี้เราก็แค่รอการอัพร้านเรียบร้อยอัพร้านได้เรียบร้อยแล้วทางขวามือทีนี้เราก็กดอัพร้านเป็นร้านสีฟ้าโคตรเท่ทีนี้เราก็เดินหาพนักงานที่แอบหลับแอบอู้แล้วเราก็สะกิดนิดหน่อยไม่มีอะไรมากเรารอแค่รับตังค์อย่างเดียวทีนี้เพราะเรามีพนักงานช่วย เอกเอกเอกวันที่สามร้านพี่ก็ใหญ่ขึ้นโถส้วมพี่ก็อัปเกรดให้เหมือนกันทีนี้เราก็รอรับตังค์อย่างเดียวแล้วน้องๆเห็นแมลงสาบพวกนี้หรือเปล่าคือเราต้องมีหน่วยจัดการแมลงสาบอีกต่างหากนะมันคือตัวแบบนี้ ไวเหมือนโกหกทุกคนพี่ก็เล่นตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ร้านพี่อัปเกรดเป็นสีทองหมดทุกอันในร้านอันที่แพงที่สุดเลยเดี๋ยวพี่ก็จะบอกสูตรให้พี่ใช้แอป UgPhone เอ เอฟ เค ทั้งคืนเลยส่วนแอป UgPhone เป็นยังไงให้กดรูปตัว ไอ ข้างบนเลยทดลองใช้ฟรีได้เรากลับมาดูร้านของเราต่อพี่ก็ทำการสุ่มตัวเลเวลแปดทุกอันใส่ทุกอันเลยนะเพราะมันจะวิ่งไวยิ่งระดับสูงมันก็จะทำการวิ่งไวซ่อมแซมได้เร็วมันก็จะไม่แอบหลับด้วยนะเลเวลสูงทีนี้พี่ก็เล่นมาจนตันแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับอยากดูแบบไหนต่อก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยทีนี้พี่ก็รอแบบนี้อัปเดตจะได้มาเล่นใหม่แล้วเจอกันครับ
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี